มาดูอีกข่าวหนึ่งนะครับข่าว 12 นะ หลายคนได้ดูคลิปเป็นอาคารนะแต่บอกว่านี่คือบ่อนคาสิโนร้างนะที่ ถูก ระเบิดนะ ซึ่งคลิปนี้นะครับกองทัพภาคที่2ก็ได้ออกมาอธิบายแล้วนะครับ โดยมีการออกเอกสารชี้แจงจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2ชี้แจงกรณีที่มีภาพการระเบิดที่อาคารร้างฝั่งกัมพูชา นะเพราะว่า ฝ่ายไทยเนี่ยมีการตรวจพบว่าฝ่ายกัมพูชา ได้ตั้งอาวุธยิงสนับสนุนวิถีโค้งไว้บริเวณพื้นที่พลเรือน และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ภารกิจทางทหารในหลายพื้นที่ ซึ่งที่ผ่านมากัมพูชาใช้อาวุธดังกล่าวในการโจมตีพลเรือนของฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่อง นำมาซึ่งความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวไทย อันถือเป็นการกระทำที่เข้าข่ายใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ซึ่งเป็นการละเมิดหลักมนุษยธรรมสากลนะครับ ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2จึงขอยืนยันว่าการใช้กำลังทางทหารของกองทัพไทยเนี่ยมุ่งเป้าเฉพาะ ไปยังเป้าหมายทางทหารที่ตรวจพบว่ามีการโจมตีหรือคุกคามต่อความมั่นคงของชาติไทยเท่านั้น และยังคงยึดมั่นในหลักสันติวิธีการเคารพในอธิปไตยของเพื่อนบ้าน ไม่ใช้ความรุนแรงกับพลเรือนทุกกรณีแต่ก็ต้องดำเนินมาตรการปกป้องตนเองจากภัยคุกคามที่เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพนะ แต่ต้องดำเนินการมาตรการป้องกันตนเองด้วยภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นคำชี้แจงว่าคือไม่ใช่อยู่ๆว่าเราอยากจะไปยิงถล่มไอ้อาคารบ้านเรือนของเขาไม่ใช่แต่เพราะกัมพูชาเนี่ยมันใช้กลยุทธ์แบบนี้นะอย่างตึกเนี่ยนะครับเป็นอาคารร้าง แล้วไปเอาไอ้เครื่องยิงลูกระเบิดไว้ข้างหลัง เป็นเครื่องยิงวิถีโค้งแล้วก็ยิงปื๊ดข้ามแดนมาใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอทหารเขาพิสูจน์ทราบว่าไอ้จรวดนี่มันถูกยิงมาจากตรงนี้เขาก็ต้องไปทำลาย นะ เหมือนกับที่หลายคนได้เห็นคลิปแล้วว่าไอ้เครื่องยิงจรวดนะ BM21 อะไรเนี่ยนะครับ มันมีคลิปปรากฏเป็นหลักฐานชัดเจนว่ากัมพูชาเนี่ยไปเอาไอ้เครื่องยิงเนี่ยตั้งไว้ในหมู่บ้าน นี่คือความเลวร้ายของกัมพูชาครับมันไปเอาเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่ยิงมาสร้างความเสียหายให้แก่ประเทศเราเนี่ยนะครับไปตั้งฐานไว้ในหมู่บ้าน แล้วถ้าเกิดว่าเรายิงไปเนี่ยนะครับมันก็จะไปโดนพลเรือนมันก็จะไปแหกปากว่าอาไทย นะสังหารพลเรือนกัมพูชาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่ตัวทหารกัมพูชาเองตัวผู้นำกัมพูชาเองไม่ได้เห็นชีวิตคนกัมพูชา เป็นสิ่งมีค่าแล้วต้องรักษาเลย พวกนี้ก็เห็นประชาชนตนเองเป็นผักเป็นปลาเท่านั้นเนี่ย นะครับ มีคลิปปรากฏออกมาเนี่ยคนแชร์กันเยอะแยะ นะฮะ